สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับผมวันนี้พามาชม City 2024 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น RS นะครับ ลูกค้ามาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัว Gtrack นะครับผม ตัวงานนะครับ ด้านหน้านะครับ แบ่งเป็น 3 ชิ้นนะครับ เป็นมุมเขี้ยวสองข้างนะครับทำสีตามรถแบบนี้นะครับผม ตรงกลางนะครับ สีดำเงานะครับ เป็นลิ้นสีดำเงาชิ้นใหญ่นะครับ แล้วด้านข้างมุมนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเขี้ยวนะครับ สีตามรถงานเนียนมากนะครับ ออกมาหล่อนะครับ แบบมินิมอลนะครับ ดูไม่เยอะแต่คมเข้มกำลังดีเลยนะครับผม ชุดนี้จะเป็นหน้าหลังนะครับ รถ RS จะมีชิ้นข้างมาแล้ว จะใส่แค่หน้าหลังชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังคันนี้จะเป็นท่อคู่ออกกลางนะครับผมนี่ตรงซ้ายขวาก็จะเป็นมุมเหมือนกันนะครับ ชิ้นมุมแบบนี้นะครับผม ตรงกลางนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ สีดำแบบนี้นะครับ ดูดุดุนะครับ ดูกลมกลืนไปกับตัวรถเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นมุมเขี้ยวเหมือนกัน งานเนียนมากนะครับ ตัวนี้ ดูมินิมอลนะครับ ไม่เยอะแต่ว่าหล่อมากๆติดไปแล้ว ลูกค้าสนใจแต่งแบบนี้ทักมาได้เลย ร้าน BR SKIRT โซนมหาชัยพระราม2นะครับผม วันนี้เราลาไปก่อนนะครับ ฝนไล่มาแล้ว ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ